สวัสดีค่ะ สาวจอมซ่ามาแล้วจ้า สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอาอย่าฮ้องอย่าฮ้องอย่าฮ้อง พอไปเอาอันน้ำให้หมู่ พี่อยู่พุ่นกินอยู่ มาแล้วค่ะ มาแล้วสาวจอมซ่ามาแล้ว พุ่น <laughs> อืมทางนั้นก็โชว์คือกัน ทางนั้นก็โชว์คือกันอยากออกเพิ่นว่า เม่งอยากออกครับ เม่งอยากออก บ่าวจอมซ่าบ่าวจอมซ่ากับสาวจอมซ่า <laughs> โอ้เพิ่นไปค้ำหานมบ่ หนูค้ำหานมบ่ หิวนมบ่ลูก สาวน้อยมันนี่มาแล้วจ้า มันนี่มาแล้วจ้าพุ่นเว้ย เพิ่นหาทางสิสิเข้า สิเหยียบขึ้นเอา หูจักย่างแล้วเดะ เพิ่นเริ่ม ย่างเพิ่นเริ่มนี่แล้ว เริ่มเก่งแล้ว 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 โอ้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  <laughs> ไฟยังบ่ทันได้ติดเลย อืม เพิ่นเริ่มซ่าแล้วเดะ <laughs> เพิ่นเริ่มสิชินแล้ว โอ้ อู้ ฮ้องเฮ็ดหยัง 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 สาวน้อย หือ ตาเพิ่น อีหลักลีเลีย ลีหลักลีเลียอยู่นี่ล่ะ อืม โอ้ คันคัน <laughs> ถู ฮ้องหาควานเพิ่น ฮ้องหา บ่ฮ้องแล้วครับ บ่ฮ้องแล้ว สาวมันนี่ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดมาเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแม่ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดกระดิ่งก็แจ้งเตือนด้วย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะแม่ๆ ผู้บ่าวจอมแสบ ผู้สาวจอมซ่า มิ่งตัวแสบ สาวจอมซ่า โอ้ยเนาะ นั่นไฟมาแล้ว ไฟแจ้งแล้ว ไฟแจ้งแล้ว มิ่งโชว์แล้ว โอ้ย โชว์ โอ้ โชว์ดิลูก โชว์หยัง โชว์หยัง ช้างแดง ช้างแดง <laughs> ตัวแดงครับ แหม หุ่น อยากออกบ่ อยากออกบ่ครับ ออกไปไส ออกไปบ่ได้ดอกครับ ค่ำแล้ว อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ เออ มีแต่พวกพี่ๆเพิ่นเข้ามาเล่นนำ สาวปีแน่ พี่อุ้มบุญแน่ เห็นบ่ แม่กับลูก นอนติล่ะ ง่วงนอนก็นอนเลย สาว ง่วงนอนก็นอนเลยเด้อ เพิ่นเพิ่น เลาะเลาะเลาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาโชว์อีกอย่าจักหม่อง <laughs> โชว์หม่องใดเนาะ โอ้ย ได้ยินเสียง โอ้ย เสียงดังครับเสียงดังเสียงดังจ้ามาแล้วจ้า เพิ่น งึดหลาย งึดหลายโอ้ยช้างน้อยบ่นอนหมดมื้อหมดคืนแต่ว่ายามเว็นเพิ่นก็ ยืนหลับเพิ่นก็สิได้นอนจักเงียบจักหยังเพิ่นมีแรงอยู่ดอกติ เพิ่นกำลัง ที่ใหม่ แปลกที่แปลกที่ เดี๋ยวเพิ่นชินแล้วเพิ่นก็สิ นอน ชินแล้วก็สินอนดีๆล่ะเนาะ ไปซุกแม่แล้วไปซุกอกแม่แล้วพุ่น สิเข้าไปหากินนมบ่ เออ จั่งซี้ อืม เจ้าแสบกับจอมซ่าคือกันเดะพุ่น มันแฮ มันนี่ร้องทำไมอย่าฮ้องลูกอย่าฮ้อง เริ่มแล้วเริ่มมีอาการ <laughs> ย่างได้แล้ว เลาะครับเลาะผู้สาวขาเลาะมาแล้วจ้าจอมซ่ามาแล้วเพิ่นว่า โอ้ย จักอิหยังดอกพุ่น เขาฮ้องก็อยากฮ้องนำเขา อืม ฮ้องเฮ็ดหยังล่ะครับผม เอาย่างไปย่างไปเรื่อยๆ ว้าว อู้ ฮ้องเฮ็ดหยัง สาวจอมซ่า เสียงฟ้าฮ้อง อู้เสียงฟ้าฮ้อง อืม เออ แหม แสบไอ้แสบห้องเฮ็ดหยังแสบ เห็นผู้สาวจอมซ่าห้องบ่ผล หืม ผมสินอนหม้องใดน้อผมนี่น้อหาที่นอนบ่ หาที่นอนกันเด้อครับเด้อเพิ่นสิว่า เพิ่นก็บ่ได้นอนหมดมื้อคือกันเดะ ก็ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมวิดีโอค่ะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะผม ขอบคุณหลายๆครับแม่ๆได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ